สวัสดีครับ ผม BEAT SUPRAWee มีประทังครับ มาจากสโมสรลำปางครับผม แบ็กซ้ายครับผม เป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่นที่บางมดที่นี่บางกอกที่นี่ครับผม เป็นทีมที่แข็งแกร่งครับบางกอกในบ้านอะไรเงี้ย ครับ ก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ แล้วก็พาทีมให้สูงที่สุด ก็เท่าที่จะทำได้ประมาณนี้
ถ้าเกิดให้เลือกเที่ยวไทยกับต่างประเทศ
เที่ยวไทยครับพี่ ก็อยากไปแบบภูเก็ตอะไรเงี้ยพี่แบบผมเป็นคนชอบเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยครับ ชอบดูฝรั่ง
ชอบดูฝรั่ง
ถ้าตื่นเช้ามาตัวเองถูกจับไปเล่นสวิตเกมคิดว่าจะรอดไหม
รอดครับ เพราะว่าผมก็อาศัย ดูเพื่อนครับ แล้วก็บางเกมก็อาศัยแบบว่า เดาเอาอะไรเงี้ย ผมเป็นคนเก่ง
ผมเป็นคนเก่ง
เอารถสปอร์ตหรือเอา
เอาสปอร์ตครับ ผมเป็นแบบว่าผู้ชาย bad boy ผมชอบรถสปอร์ต ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆครับพี่ แล้วก็ช่วยส่งกำลังใจให้ทีม แล้วก็จะทำผลงานที่ดีที่สุดครับผม ฝากแฟนบอลด้วยครับ ช่วย support ผมด้วยนะครับผม ผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ครับ